ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพัดลมครับ ปกติมันทำงานได้ทุกทุกอย่างนะครับวันนี้นะครับ ดูครับเบอร์หนึ่ง อาการคือหมุนแบบนี้เบอร์สอง เบอร์สามครับ ประมาณนี้นะครับเราจะมาลองตรวจซ่อมดูนะครับ นะ เปิดนี่เลยครับ ข้างบนมีน็อตตัวหนึ่ง อ่า โอเคครับฝาครอบครับ นี่ครับมอเตอร์เล็กนิดเดียวครับ น่าจะเป็นกับ C ตัวนี้ นะครับ C ตัวนี้นะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาตรวจ ซ่อมตัวนี้เลยนะครับ วิธีการก็ เปลี่ยนเลย เนี่ย ตามนี้เลยครับมัน มันน่าจะนานแล้วนะครับก็ดูสภาพน่าจะเสื่อม C น่าจะเสื่อมนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับของเพดานนะครับ วงโคจรนะครับก็จะมีอยู่สามสายนะครับ มาดูกันว่าเรามันจะใช้งานได้ไหม นะครับตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับแทนตัวนี้ต่อเข้าไป เห็นนะครับเบอร์ใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก่อน เอาละครับ ตัวนี้เป็น C ของพัดลมมากับพัดลมนะครับ แต่ตัวนี้เป็น C มาจาก พัดลมโคจรนะครับ จะมีสามสายนะครับสามสายแต่ว่าเราจะใช้สองสายเท่านั้นนะครับ ก็คือขาวกับน้ำเงิน ตัวนี้ดำกับแดงมันจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนค่าของมันก็ ต่างกันด้วย หนึ่งไมโครฟารัด ไอ้ตัวนี้นี่คือ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัด เดี๋ยวจะใช้ ลองใช้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้ววันนี้นะครับจะเอาพอใช้ก่อนนะครับ อ่ะจะต่อสองสายนี้นะครับ หาวิธีการนะครับ เดี๋ยวเอาสายนี้ก่อน เนาะ ท่อ ท่อย่น เอาละ เสียบเข้าไปก่อน นี่เสียบเข้าไปก่อน จากนั้นก็ ต่อ แดงเข้าขาวไปเลย แดงเข้าขาวไปก่อน ดำอ้อน้ำดำกับน้ำเงิน จะได้ไหม ลองทดสอบก่อน เอาเบอร์สามเลย ปั๊บ เอายังไม่เสียบปลั๊ก ตัวนี้จะช้าหน่อยจะ มันจะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนื่องจากตัวนี้มัน มัน ค่ามันไม่เหมือนค่าไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย แต่สักพักมันก็จะแรงขึ้น นี่คือการซ่อมพัดลมเบื้องต้นนะครับ มันใช้งานได้ปกติครับแรงครับดูลมครับ ดูลมพลังลม เอาละ เสียงดังเกิดจากตัวนี้ครับ ตัวที่หมุน อ้าว ต่อไปครับหัวแรงครับ หัวแรงก็ บัดกีเลยครับ การใช้หัวแรงก็จิ้มที่สายนี้ก่อนนะครับ ค่อยเอาตะกั่วครับ ไฟดูดครับ <laughs> ไฟดูดไฟดูด เดี๋ยวต้อง มันอยู่กับพื้น อยู่กับพื้นครับต้อง ป้องกันหน่อยนะครับ
ถอดปลั๊กให้อยู่
นี่ มานี้นะครับ โอเคครับ สายเหลืองเราจะไม่ใช้นะครับ โอเคครับ นี่ การเปลี่ยนจริงๆก็ต้อง อดูค่าของมันนะครับก็ซื้อค่าเดิมมาใส่ แต่ตัวนี้ใช้ เอาพอใช้ก่อน มันใหญ่ครับ ไม่เข้า อ่าโอเค จากนั้นครับไฟแช็กครับ ไฟแช็กลน ท่อหดครับ ท่อหดปึ๊บ ส่วนตัวนี้ ก็ก็ปิดไว้หน่อยก็ได้ ปิดตัวนี้ไว้หน่อย ป้องกัน โอเค ทดสอบใหม่อีกครั้งครับ เสียบปลั๊ก ลองดูครับ ดูพลังลม เสียงตัวนี้ ดูพลังลมครับพลังลม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม